ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเอจะมาแนะนำวิธีการสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะคะ ก็สำหรับรถ Honda Civic โฉม FC เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อรถล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกดที่ปุ่มนะคะ วงกลมนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดค้างเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีไฟกระพริบที่รถนะคะ รถก็จะสตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็โหมดสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะคะ โหมดนี้นะคะจะเป็นการสตาร์ทรถเพื่อวอร์มแอร์ให้ห้องผู้โดยสารภายในเกิดความเย็นเท่านั้นนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะขึ้นรถนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยอยู่กลางแจ้งก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวรถเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนออกไปได้เลยนะคะ ลูกค้าจะต้องมาสตาร์ทรถอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดไปที่ push start อีกรอบหนึ่งนะคะ เท่านี้นะคะ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ก็จะเข้ารถนะคะ เครื่องยนต์ทำงานแล้วก็สามารถเดินทางออกไปได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำโหมดนี้ไปใช้กับรถของท่านได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เอกขอแนะนำนะคะ วิธีการสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ